เคยไหม ที่เราเฝ้ารออะไรบางอย่างจากใครสักคน คาดหวังให้เขาเข้าใจ แต่กลับผิดหวัง ทุกข์ใจเพราะสิ่งที่หวังไว้ไม่เป็นอย่างที่คิด วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าทำอย่างไรเมื่อใจทุกข์เพราะความคาดหวัง 1. ความคาดหวังที่ไม่ได้พูด คือรากของความทุกข์ เราคาดหวังให้คนอื่นเข้าใจ เราคาดหวังให้คนอื่นเห็นความดีของเรา เราคาดหวังให้คนอื่นทำในสิ่งที่เราอยากให้เขาทำ แต่เราไม่เคยพูดมันออกไป พอไม่ได้ดั่งใจที่คาดหวัง ใจเราก็เริ่มเจ็บ นี่แหละ ความทุกข์ที่เราเผลอสร้างขึ้นเอง โดยไม่รู้ตัว 2. ธรรมะ คือความจริงของชีวิต พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวเรา ความหวัง ความต้องการ ก็ไม่เที่ยงเช่นกัน ไม่มีใครเป็นไปตามใจเราทั้งหมด การยอมรับความไม่แน่นอน จะให้ใจเราปล่อยวาง และเบาสบาย 3. เมื่อปล่อยวางได้ ใจจะสงบ บางคนพยายามทำทุกอย่างให้คนอื่นพอใจ แต่สุดท้ายกลับไม่มีใครเห็นคุณค่า เมื่อใจเรายึดติด เราก็เป็นทุกข์ เมื่อใจเราปล่อยวาง เราก็เป็นอิสระ จงจำไว้ว่า เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นไปตามใจคนอื่น และคนอื่นก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นไปตามใจเรา 4. หันกลับมาดูแลใจตัวเอง แทนที่จะเอาเวลาไปจับตาดูว่าคนอื่นทำอะไร ลองหันกลับมาดูใจตัวเองว่า เราคาดหวังอะไรอยู่ สิ่งที่เราต้องการคืออะไร บางทีสิ่งที่เราคิดว่าต้องได้จากคนอื่น เราอาจมอบสิ่งนั้นให้ตัวเองได้เลย ไม่ต้องรอ ไม่ต้องหวังจากคนอื่น 5. ฝึกสติให้รู้ทันความคิด เมื่อใดที่ใจเราเริ่มหวั่นไหว ให้หยุดแล้วหายใจลึกๆ แล้วมีสติตื่นรู้ แค่เรารู้ทันความคิด ความคาดหวัง ใจเราก็จะไม่ไหลตามความคิด นี่แหละคือพลังของสติ ที่จะช่วยให้เรากลับมาสงบได้ ความคาดหวังไม่ใช่สิ่งผิด แต่อย่าให้มันมาผูกมัดใจของเรา เมื่อเราปล่อยวางได้ ใจเราจะเป็นอิสระ ชีวิตจะเบาขึ้น สงบขึ้น และมีความสุขมากขึ้น ขอให้ทุกท่านพบกับความสงบในใจ และไม่เป็นทุกข์ เพราะความคาดหวังอีกต่อไป